สวัสดีค่ะ พบกับคุณนายเข้าครัวเช่นเคยนะคะ วันนี้มาชวนทำไข่ยัดไส้ค่ะ เป็นเมนูที่เต็มไปด้วยคุณค่าทางอาหาร ทั้งจากไข่ จากหมูสับ แล้วก็ผักต่างๆ ไข่ที่ห่อนี่จะหนานุ่มนวล มีรสชาติหวาน เปรี้ยว เค็มเล็กน้อย มีสีสันที่สวยงามน่าทาน ทานได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ แล้วก็เป็นเมนูที่จะชักชวนให้เด็กทานผักได้ง่ายขึ้น มาดูวิธีทำกันค่ะ เราจะใช้ผักหลายๆอย่างรวมกัน ผักตัวแรกที่เราจะใช้ก็คือแครอท ใช้ประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ของหัว หรือว่าถ้าจะตวงก็ประมาณสี่ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วเราก็หั่นค่ะ หั่นเป็นลูกเต๋าไว้ค่ะ ต่อมาก็หอมหัวใหญ่ค่ะ ถ้าหัวใหญ่หน่อยก็ใช้อยู่ที่เศษหนึ่งส่วนสามลูก ถ้าหัวเล็กก็ประมาณครึ่งลูก แล้วก็หั่นเป็นลูกเต๋าไว้ค่ะ มะเขือเทศค่ะ อันนี้เป็นมะเขือเทศสีดา เพราะว่าอยากจะให้มีรสเปรี้ยวหน่อย หรือว่าจะใช้เป็นมะเขือเทศท้อก็ได้นะคะ ถ้าลูกใหญ่ๆก็ใช้ประมาณหนึ่งลูกก็พอค่ะ แล้วก็หั่นเป็นเต๋าไว้เหมือนกันค่ะ ถั่วลันเตาค่ะ ใช้อยู่ที่หกเจ็ดฝักก็พอ ก่อนหั่นก็ลอกเอาใยด้านข้างๆนี่ออกซะก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็หั่นเป็นท่อนเล็กๆไว้ หรือว่าจะใช้เป็นข้าวโพดอ่อนแทนก็ได้นะคะ เราจะใช้ผักทั้งหมดสี่อย่างก็พอค่ะ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาล ซอสหอยนางรม ซอสมะเขือเทศ แล้วก็ซีอิ๊วขาว แค่นี้ละค่ะ มาผัดไส้กันก่อนค่ะ ใส่น้ำมันประมาณสองช้อนโต๊ะ พอน้ำมันร้อนก็เอาแครอทลงไปก่อนเลยค่ะ เราจะเอาของลงผัดเนี่ยตามความสุกยากง่าย ใส่แครอทก่อนก็จะได้สุกนิ่มพอดีค่ะ ผัดแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วก็เอาหมูสับลงผัด ตอนนี้ยังไม่ต้องผัดให้หมูสุกมากค่ะ ให้สุกสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาผักอีก สองสาม อย่างนี่ลงผัดด้วย หมูจะได้ไม่สุกแข็งเกิน อ่า เสร็จแล้วก็เอาหอมหัวใหญ่ลงผัดด้วยเลยค่ะ แล้วก็ผัดให้หอมหัวใหญ่สลด ยังไม่ต้องผัดให้สุกมาก ดูจากที่ว่าเนื้อยังไม่ใสอะค่ะ ผัดแป๊บหนึ่งอะค่ะ เสร็จแล้วก็เอามะเขือเทศลงผัดด้วยเลยค่ะ เหมือนกันค่ะ ผัดให้มะเขือเทศแค่สลดลงก็พอค่ะ เราจะผัดผักทุกอย่างให้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เพื่อที่ว่าสุดท้ายแล้วผักก็จะได้สุกพอดีกัน เสร็จแล้วเราก็จะปรุงรสกันเลย ปรุงรสด้วยน้ำตาล ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสหอยนางรม อันสุดท้ายก็จะเป็นซอสมะเขือเทศ ใช้เป็นแบบขวดนี่แหละค่ะ เพื่อเพิ่มรสเปรี้ยวรสหวานให้กับผัด แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน เรายังมีถั่วลันเตาที่ยังไม่ได้ใส่อยู่นะคะ ใส่สุดท้ายเลยค่ะ จะได้กรอบๆ น้ำแห้งเป็นนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเติมน้ำหน่อยนึง จะได้ผัดได้ง่ายๆ ใส่น้ำนิดหน่อย แล้วก็เอาถั่วลันเตาลงผัดสุดท้ายเลย แล้วก็ผัดให้ฉ่ำๆค่ะ ไม่ต้องผัดให้แห้งมาก ตอนนี้ชิมรสได้เลยค่ะ ชิมให้เข้มหน่อยค่ะ เผื่อไข่ด้วย ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็พักไว้ เสร็จแล้วก็มาทำไข่ห่อกันเลยค่ะ สูตรของเรานี่จะเป็นสูตรไข่หนานุ่ม ก็จะใช้ไข่สามฟองเลยค่ะ ถ้าอยากได้ไข่บางก็ลดไข่ลงได้ เสร็จแล้วก็ตีแบบไข่เจียวเลยนะคะ ตรงไข่เนี่ยเราจะไม่ปรุงรสอะไรเลย ฉะนั้นไส้ก็จะต้องรสเข้มด้วย เผื่อไข่ด้วยค่ะ ใส่น้ำมันเล็กน้อย ไฟก็จะใช้เป็นไฟอ่อนเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ตั้งกระทะให้ร้อน โดยเฉพาะตรงขอบขอบกระทะก็ให้ร้อนทั่วถึงกันทั้งหมด เวลาเอาไข่มาร่อนแล้วจะได้ติดได้ง่ายๆ เราจะต้องทำแผ่นไข่ให้ใหญ่หน่อยค่ะ เพื่อจะได้ห่อไส้ได้มิด ลองเอามืออังดูค่ะ ให้พอร้อนก็เทไข่ใส่ลงไป ตรงนี้เราอยากให้ไข่หนาๆ เราก็ใช้ไม้พายนี่แหละค่ะ มาคนให้เขาจับตัวกันหนาขึ้น คนให้ไข่หนาขึ้นจนเราพอใจแล้ว ส่วนที่เหลือนี่ก็กลิ้งไปรอบๆตรงขอบกระทะเลยค่ะ แล้วก็ต้องเอาตรงขอบขอบกระทะเนี่ยนะคะ อังไฟไปด้วย ถ้าไม่อังนี่ไข่จะไม่ติดค่ะ ตรงไหนที่กลิ้งไข่ไปแล้วไข่ไม่ติด เราก็ทำซ้ำค่ะ วนไปเรื่อยๆ ให้ไข่เนี่ยเคลือบกระทะกระจายกันทั่วๆค่ะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ต้องเร่งไฟ ในส่วนของตรงกลางกระทะ ก็ไม่ต้องเอาไปอังไฟอีกแล้วค่ะ ไข่จะได้นุ่มๆ ให้เอาตรงส่วนของขอบๆกระทะไปอังไฟแทน เพื่อให้ไข่สุก สามารถแซะออกจากกระทะได้ ได้แบบนี้แล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ผิวข้างบนของไข่ก็จะยังเยิ้มๆอยู่แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็เอาไส้ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงตรงกลางเลยค่ะ เอาไส้ใส่ให้ห่อได้ อย่าใส่มากเกินค่ะ ถ้าใส่ไม่หมดก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาไว้ใส่ตอนท้ายได้ค่ะ แล้วก็จัดให้อยู่ตรงกลางอย่ากระจาย เสร็จแล้วก็ดึงแผ่นไข่มาห่อไว้ หาไม้พายอีกอันมาช่วยจับค่ะ พับห่อไปทีละด้านค่ะ ให้ต่อเนื่องกัน จะได้ห่อได้ง่ายๆ ไส้จะได้ไม่ทะลักออกมา ไข่ที่เราทำเนี่ยจะเป็นแบบหนา ถ้าทอดแห้งไปเวลาห่อก็จะแตกได้ง่าย ฉะนั้นก็ต้องทอดให้ไข่นุ่มๆค่ะ เวลาห่อไปก็เอาไม้พายกดไปด้วยค่ะ จะได้ไม่เด้งกลับ ให้ไข่ยึดตัวกันดีๆก่อนค่ะ ค่อยเอาออก วิธีเอาไข่ออกจากกระทะก็ง่ายๆเลยค่ะ ใช้จานครอบบนไข่เลยค่ะ แบบนี้เลย เสร็จแล้วก็พลิกกลับ นี่ค่ะ สวยงามอยู่บนจานแบบง่ายๆเลย ทีนี้เราจะโชว์ไส้ค่ะ ใช้มีดกรีดให้เป็นกากบาท เสร็จแล้วก็แกะแต่ละกลีบออกค่ะ ทำทั้งสี่ด้านเลย ตอนแกะนี่กลีบเขาก็จะเด้งกลับ ก็ให้กดค้างไว้ก่อนค่ะ แป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วก็ค่อยปล่อยให้เขาอยู่ตัวก่อนค่ะ จะมีผักมีหมูติดกลีบไข่ออกมาด้วย ก็เขี่ยออกค่ะ จะได้ดูสวยงาม เสร็จแล้วก็เอาไส้ที่เหลือค่ะ เอามาใส่ ใส่ให้พูนขึ้นมาค่ะ จะได้ดูสวยงามน่าทาน สุดท้ายก็เอาผักชีมาแต่งหน้า เสร็จแล้วค่ะ ไข่ยัดไส้หมูสับร้อนๆ อุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหาร ทั้งจากไข่ จากหมูสับ แล้วก็ผักต่างๆที่เราใส่ลงไป ไข่ก็จะหนานุ่มนวลเต็มปากเต็มคำ รสชาติก็จะหวาน เปรี้ยว เค็มเล็กน้อย อร่อยอร่อยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี เป็นเมนูที่จะทำให้เด็กทานผักได้ง่ายขึ้นค่ะ เปลี่ยนจากไข่เจียวธรรมดาธรรมดามาเป็นไข่ยัดไส้ ก็จะได้ทานไข่ได้หลากหลายรูปแบบโดยที่เราไม่เบื่อ ลองทำทานดูนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์คุณนายเข้าครัว ทั้งจาก YouTube ช่องคุณนายเข้าครัว และจากเพจ Facebook คุณนายเข้าครัวได้เช่นกันค่ะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ